เมื่อเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ เลขที่ 334/133 ถึง 134 ซอยเวลคัมจอมเทียน หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงได้มีการประสานตำรวจสภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเขตจอมเทียน และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย รีบนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น ตั้งเป็นสถานที่เพาะปลูกกัญชาของบริษัทแห่งหนึ่ง พบต้นเพลิงอยู่ที่ชั้น 2 ที่เป็นห้องเพาะพันธุ์กัญชา มีเปลวเพลิงลุกไหม้ เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำดับเพลิง เข้าฉีดสกัดเพื่อไม่ให้ลุกลามไปเป็นวงกว้าง แต่ก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยากลำบาก เนื่องจากกลุ่มควันจากพืชกัญชาที่ถูกความร้อน ส่งผลให้มีกลุ่มควันหนาแน่นพวยพุ่ง ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วทั้งซอย โดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เหลือเพียงกลุ่มควันและกลิ่นจากการเผาไหม้พืชกัญชา ที่ยังโชยออกมาจากตัวอาคารอยู่ตลอดเวลา สอบถามนางสาวกาญจนาอายุ 40 ปี ผู้ดูแล ให้ข้อมูลว่าสถานที่แห่งนี้ขออนุญาตในการเพาะปลูกพืชสมุนไพรกัญชา คาดว่าสาเหตุเกิดจากแผงไฟฟ้าที่จะต้องเปิดให้กับต้นกัญชาเกิดช็อต แล้วมีการลุกลาม ส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท โชคดีที่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นอกจากนี้ข่าวยังรายงานอีกว่าจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่อยู่ในละแวกดังกล่าวเป็นอย่างมาก เนื่องจากควันและกลิ่นของพืชสมุนไพรกัญชาได้ฟุ้งกระจายไปตามอากาศ ทำให้ผู้ที่สูดดมเข้าไปเกิดอาการมึนเมา บางรายมีอาการปวดหัว บางรายตาเยิ้ม ยืนหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
ชอบใช่ไหม <laughs> โกดโกด <laughs> เมาไหมพี่ เมาไหม
ผมไอโอ๊ตขึ้นไปแล้วนึกว่าวนอยู่ที่เดิมเอ้ายี่ทำไมกูเจอ
เป็นไงพี่เมาไหม กินติดจมูกเลยนะ
ของจริง
ของจริง <laughs> ขึ้นไปทุกชั้นเลยมั้ย แต่ไม่แค่ตรงนี้ใช่ไหมพี่